ทายแรงค์จากวิดีโอที่เขาเอาลงมา
อ่ะ เอ้ยใช้ปืนมือซ้ายด้วยว่ะ ซ้ายตัว
เรียบร้อยอันนี้ก็
จังหวะสุดท้าย นิดนึงนิดนึงสองตัวแรกดูคมนะ
ผม
สองตัวแรกดูคม
เพื่อนเนี่ยไปยืนกองกันตรง tower นะกูว่าใด
กูว่าแพท
ไอ้เหี้ยมันอย่างนั้นเลยเหรอวะ
เขาใส่แรงผิดปะวะเฮีย เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ทีมฝั่งนู้นอ่ะกูว่าเล่นไม่ค่อยนี่เท่าไหร่กูเดาว่าน่าจะโกเนี่ยดูเฟดเดินเลย
ไอ้นี่ เดินนัวมาก
กี้เพื่อนตายไหน top mid ใช่ไหมไอ้สัตว์ไม่บอกไม่แจ้งเลยเหรอว่าเฮ้ยระวังเดี๋ยวแม่งเดินดันมาเปล่าอะไรเงี้ยโอ้โหเต็มที่
แม่เดินไปยิงกันแบบว่านุ่มนิ่ม มึงว่า
กูเดาว่าซิวมึงเอาบอลไป
ไปจ้ะ
เฮ้ยเฮียกูได้2 คะแนนสัตว์ไปต่อว่ะ
เฮ้ย ถือว่าคุณนี่ใช้ได้นะประสบการณ์กว่ากี่ปีแล้วนี้
75 ปีครับ
โอ้โหเท่ากูเลย
เอ้ย ไอ้ไวเปอร์เล่นปืนมือซ้ายครับผม
ถ้าเป็นมือซ้ายนี่คือโหดอ่ะ
ยัง กูรู้สึกว่าเวลา pro player เขาเล่นมือซ้ายมันดูเทพปกติคุณชอบใช้มือซ้ายไหมครับ
หมายถึงใช้เล่นเกมเหรอ เพื่อนมา stack flower กันเยอะ <coughs> ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออันนี้มันได้แบบเขา
เขา
line up ไง
ยืนซ้อนกันไงไม่คมมันยิงได้ก็จริงแต่ว่ามันใช้กระสุนเยอะมากในการจะฆ่าสักตัวหนึ่งเนี่ยผมว่าตัวนี้ซิลครับ
ไม่คมใช่ ใช่ อ่ะงั้นกูเอาโกครับ
เฮ้ยประสบการณ์กว่า 75ปี 75ปี
กว่ากี่ปี เฮ้ย กูว่าทรงได้อยู่นะเอ้าแล้วเพื่อนไปบายเพื่อนทำไมอ่ะเอ้า
เฮ้ย ไอตัวนี้บายเพื่อน
เอ้ยมัน bunny hop ได้ด้วยวะ
ชี้
นี่ diamond
กูว่าน่าจะสูงกว่านั้นไอ้
กูว่าได
bunny hop นี่คืออะไร
ก็คือไอการที่มันกระโดดแบบเดินแล้วกระโดดยึกยักยึกยักอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยนะ
แบบว่า กูไม่เห็นมึงทำอ่ะ
กูเดา Ascendant
ยิงเท่ามึงเลยกันนะ
ไปเฮ้ย
คุยแล้วกูตอบ diamond ก็จบแล้วเฮีย diamond
เขากู้แล้วครับ เฮ้ย
ไอ้เชี่ยมันเดินเข้าผ่าเข้ามางี้เลยวะ
โอ้โหมึงดูแค่ดูจากการล้วงเมื่อกี้กับมีดเนี่ยกูว่าแรงสูงอยู่
จริงเหรอ
ไอตัวนี้แรงสูงแต่ smurf มาตอนนี้มันน่าจะเล่นอยู่ในโซน rank Gold ดูทีมตรงข้ามไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่เดินอื้อๆมานะถือปืนเอ้ย
แต่ว่าแพทก็สามารถเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันกูเคยเป็น
นะครับ สรุปคุณทายว่าเป็นแพ้ใช่ไหม
กูว่าแพทมึงถามว่าโกใช่ไหม
โอเคเฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อประสบการณ์กว่า75ปีมึงต้องไปฝึกร่ำเรียนกับพ่อมึงใหม่พ่อชื่ออะไรนะ
ไอ้สัตว์ชื่อเดียวพ่อไงตัด